สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับช่อง HEROG นะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox ที่มีชื่อแบบว่า เออพิซซ่านั่นแหละ ชื่อยาวเกินนะ ก็จะไปเล่นกันเลยเอาใช่ นี่ แคชเชียร์ โรงอาหาร นักมวยพิซซ่ามีด้วยเหรออาจจะส่งพิซซ่านะ นี่ แล้วก่อนจะไปก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ให้กับช่องของผมด้วยครับ ไปเล่นกันเลย อืม อืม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  เราพิซซ่าเราพิซซ่า ไม่มีรถเลยเหรอรถอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าเราต้องไปกับอ๋อนี่ไงรถ เฮ้ยมีสัตว์เลี้ยงด้วย เอา เอาปกติมอฟ เอาเอาหนูแล้วกันเลี้ยงโอ้ต้องใช้ Robux มาแล้วพิซซ่าเดี๋ยวไปส่งเลย เอารถนี้ไปครับ อ๋อ กดผิดกดผิด ขับไปเลย เอ้าอีหยังวะอีหยังอันเนี้ย โอ้ชนต้นไม้เลย
โอ้ยเจ้าจะอยู่เลย
บ้านนี้ครับอุ้ย นี่มันตัวเรานี่เองนี่ ทำได้ดีขอบคุณมากโอเคฉันไปก่อนนะ เอ้าเอ้าจะตกน้ำแล้ว เออออกออกก่อนดีกว่า นี่ไง เราต้องเดินไป ทำไมเราแต่งตัวเป็นงี้อ่ะไม่ใส่หัวหัว หัวมังกรแล้วเหรอ อ่ะไปไปไป อุ้ยออเดอร์เยอะจัง อันนี้น้ำ เอ้ยเก็บตกน้ำครับ ออเดอร์เยอะมาก บ้านนี้ครับ ติ๊งติ๊ง โอ้ฉันยังต้องการมันมากกว่านี้ อันนี้อุ้ย นี่ ได้อีกครับ เราไปกันเลยบายบายลาก่อนนะ นี่ขับแว้นไปเลย แหวน กลับกลับไปก่อน แหวนแว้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 น แหวนแหวนแหวน ลงมาแล้ว อะไรเนี่ย ฮัลโหลอ๋อทักทาย ไปครับ ไปกันต่อโอ้เกือบเกือบ เช้าแล้วเนี่ย เราส่งของช้า หน่อยนิดหน่อย เราก็ต้องไปส่งให้ทันทีเลย เงินสดออก ได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เหรียญ ไปส่งของก่อนแป๊บนึง ซื้อว่าซื้อว่าห้าสิบ นี่คือบ้านของผมนะครับ อืม ต้องไปส่งของก่อน หวัดดีจ้ะฉันจะมาส่งของจ้ะ โอเครอแป๊บนึงเออได้แล้ว นี่ไม่ใช่ นี่เอาพิซซ่าไปว้าวเร็วจังโอเคเจอกันใหม่พรุ่งนี้ มาไปไปไป วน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  อุ้ยอย่าชนอย่าชน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน จอดตรงนี้ ไปรับออเดอร์ก่อน เอาออเดอร์ให้หมดเลย นี่รถผม เอ้า มีคนขโมย อุ้ยรถนี้ก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เอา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  ขับแว้นไปเลย สวัสดีครับ ของมาส่งครับ แป๊บนึงนะ ของมาส่งครับ มาไปไปกลับกัน ไปไปไป ไปไปไป เอ้าลืมส่งของ ยังมีของอีก เราต้องไปส่งกันเลย อ๋อเลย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 โอ้ชนมั่วเลยเนี่ย ชนมั่วเลยเนี่ย ไม่ สวัสดีจ้ะของมาส่งจ้ะ อาหาร โอ เอ็ม จี เงินออกอีกแล้ว ซื้อบ้านดีกว่า อุ้ยอันนี้พันซอง แพงเกิน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับแค่นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย